สวัสดีครับจากบริษัท ดี เอ็ม ที นะครับวันนี้ครับมาอยู่ที่หน้างานหมู่บ้าน เดอะแพลนท์ไลท์ ติวานนท์-รังสิตนะครับหน้างานหลังนี้ครับได้รับการว่าจ้างมาต่อเติมเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานตั้งแต่ฝั่งขวายาวมาทางฝั่งซ้ายเลยนะครับครบทุกองค์ประกอบเลยว่าจะเป็นงานห้องครัวห้องอเนกประสงค์ลานซักล้างลานอเนกประสงค์นะครับนี่คือครบทุกอย่างของหลังนี้เลยนะครับแต่ว่าก่อนที่เข้าไปดูเนี่ยผมจะให้บอกก่อนนะว่าคือหลังหลังเนี้ยลูกค้าได้วางแผนแล้วว่าเรื่องงานต่อเติมเนี่ยเขาต้องการที่จะต่อเติมนะครับยาวไปทั้งหมดเลยทำให้เรื่องของหลังคาหน้าบ้านที่เขาต่อเติมมันเนี่ยยาวมาโค้งจนถึงข้างบ้านเนี่ยนะครับเป็นหลังคาระดับเดียวกันทั้งหมดเลยถ้าคุณไปดูข้างๆนี้นะผมให้ดู เห็นไหมเรื่องของหลังคาเนี่ยครับถ้าเขาใส่สันตะเข้เนี่ยเห็นไหมใส่สันตะเข้มาเนี่ยหลังคาระดับข้างนอกเนี่ยก็คือเท่าจะเท่ากันทั้งหมดเลยเวลาคุณมองจากภายนอกมาเนี่ยคือสวยมากๆเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครสนใจต่อเติมงานหลังคานะผมแนะนำเลยว่าวางแผนให้ดีแบบนี้นะครับให้เหมือนกับงานลูกค้าหลังนี้นะเพราะว่าเวลามองจากมุมภายนอกออกมาเนี่ยมันจะดูเรียบเนียนแล้วก็ smooth แล้วก็เป็นส่วนที่ต่อกันทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มาเรื่องวันที่ห้องอเนกประสงค์เลยดีกว่าไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับคุณเห็นไหมว่า ห้องอเนกประสงค์เนี่ยนะครับเป็นห้องอเนกประสงค์ที่เรามาต่อเติมทีหลังนะแต่ว่าต่อเติมอยู่ใต้เรื่องของหลังคาเดิมของลูกค้าเห็นไหมถ้าใครมีงานหลังคาอยู่แล้วนะครับแล้วอยากต่อเติมห้องอเนกประสงค์เนี่ยสามารถบอกได้เลยสามารถทำแบบนี้ได้นะครับเห็นไหมก็คือเรื่องของการก่อผนังต่างๆเนี่ยเราจะก่ออยู่ใต้เรื่องของหลังคาตรงนี้เลยงานฐานรากเนี่ยก็มีให้อยู่แล้วเราแค่ปรับระดับพื้นขึ้นมาเพื่อที่จะให้ห้องข้างนอกกับห้องข้างในเนี่ยสามารถเดินเข้าหากันได้ถ้าคุณไม่ปรับระดับพื้นเลยเนี่ยบางทีเวลาคุณก้าวจากห้องข้างในบ้านออกมาห้องนอกเนี่ยมันจะต่ำเกินไปนะครับตรงนี้ก็มีการปรับระดับพื้นขึ้นไปเพื่อรับกับตัวห้องภายในบ้านถ้าใครอยากจะก่อขยายกั้นห้องหรือขยายพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านออกมาเนี่ยผมแนะนำเลยว่าทำเป็นห้องแบบนี้ก็คือกำลังดีเลยถ้าคุณมีเรื่องของหลังคาอยู่แล้วเนี่ยก็คืองบประมาณนี่คือไม่บานปลายแน่นอนครับถ้าใครมีงานหลังคาอยู่นะแล้วอยากปรับแปลงปรับเปลี่ยนให้หลังคาของคุณอ่ะให้ภายในใต้หลังคาของคุณเป็นงานห้องก็สามารถบอกได้ครับก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยไปครับเดี๋ยวพาไปดูข้างในดีกว่าว่าเป็นแบบไหนกันบ้างส่วนนี้เลยส่วนแรกนะครับก็เป็นงานก่อผนังก่อผนังเนี่ยสำคัญเลยเราจะต้องมีเรื่องของเสาตรงนี้กับเสาตรงนี้เพื่อที่จะรับแนวงานก่อผนังเรื่องประตูเนี่ยผมบอกกันนะว่าทางบริษัทเราเนี่ยจะ custom ตามหน้างานเลยสมมติว่าคุณจะเอาขนาดเท่าไหร่กว้างคุณยาวคุณสูงเท่าไหร่เนี่ยสามารถบอกได้เลยเพราะทางบริษัทเราอ่ะจะตัดตัวประตูกระจกหรือตัดหน้าต่างอ่ะตามขนาดหน้างานได้นะครับขอให้คุณบอกเท่านั้นเองว่าอยากได้ไซส์ไหนขนาดเท่าไหร่สามารถออกแบบให้เป็นเข้ารูปกับรูปแบบหน้างานนั้นได้เลยผมบอกเลยว่าถ้าบริษัทเราเนี่ยจะเน้นเป็นงาน custom ซะส่วนใหญ่เพื่อที่จะให้ตรงกับความต้องการของลูกค้านะครับเรื่องของงานห้องอเนกประสงค์นี้ก็จะไม่มีอะไรมากจะมีแค่งานปรับพื้นขึ้นมาปูกระเบื้องพื้นก่อผนังทาสีแล้วก็มีงานไฟส่องสว่างหนึ่งชุดแบบนี้นะครับแล้วก็ส่วนต่อไปที่ติดกันนะก็คือส่วนของบริเวณงานซักล้างซักล้างเนี่ยจะแบ่งเป็นสองโซนนะครับโซนหนึ่งเนี่ยก็สำหรับเรื่องของการวางปั๊มน้ำแทงน้ำแล้วก็ป้องกันแดดไม่ให้แดดนะครับมาส่องพวกตรงนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทำหลังคาคลุมแทงน้ำกันทั่วไปนี่แหละนะครับแล้วก็ตรงนี้มันอาจจะมืดหน่อยถูกไหมตรงนี้ลูกค้าก็เลยใส่เป็นหลังคาไฟเบอร์กลาสแบบนี้ถ้าจะเป็นหนึ่งแผ่นสองแผ่นสามแผ่นสี่แผ่นนะตรงนี้แสงสว่างคือจ้ามากๆแสงสว่างเนี้ยจะลงทั้งฝั่งนี้แล้วก็ลงทั้งฝั่งนู้นด้วยนี่ครับเป็นรูปแบบหน้างานว่าคุณต้องการต่อเติมอะไรแบบไหนก็สามารถแจ้งได้เพราะว่าถ้าคุณคิดตามภาพนะผมว่าคุณใส่เป็นหลังคาทึบหมดเลยอะตรงนี้คือจะมืดตึ๊บมากแต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบเรื่องของแสงแบบนี้ก็ได้ก็สามารถบอกได้นะก็เป็นแผ่นทึบหลังคาไม่ชิดพี่ยูก็ได้ ครับแล้วก็ทั้งหมดนี้นะที่คุณเดินมาตั้งแต่แรกเนี่ยจะมีแค่ตรงเนี้ยนะครับ ที่เป็นงานฐานรากเดิมนะ งานฐานรากเนี้ยลูกค้ามีอยู่แล้วแต่บริเวณที่ผมยืนตรงเนี้ยที่เราปูกระเบื้องลานซักล้างเนี่ยยาวไปจนถึงห้องครัวแล้วก็ด้านหลังฝั่งนู้นเลยเนี่ยลูกค้าเลือกรับเป็นงานเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับซึ่งเสาเข็มหกเหลี่ยมเนี่ยจะเป็นส่วนที่อยู่ในแพ็กเกจเราอยู่แล้วเอาง่ายๆนะสมมติว่าคุณอยากต่อเติมห้องครัวโซนซักล้างบ้านเดี่ยวเนี่ยที่มีพื้นที่ประมาณยี่สิบตารางเมตรเนี่ยผมบอกเลยว่ายี่สิบตารางเมตรเนี่ยคือเข้าแพ็กเกจเราเลยแพ็กเกจเราจะมีตั้งแต่งานฐานรากงานน้ำดีน้ำทิ้งงานก่อผนังงานฝ้างานไฟงานเคาน์เตอร์ครัวงานกระเบื้องเนี่ยครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากต่อเติมห้องครัวบนพื้นที่ยี่สิบตารางเมตรนะผมบอกเลยว่าอยู่ในแพ็กเกจเราทั้งหมดเลยโดยแบ่งเป็นนะครับห้องครัวสิบสองตารางเมตรแล้วก็ซักล้างอีกแปดตารางเมตรหรือถ้าคุณจะจัดเรื่องของ layout ใหม่ก็ได้ให้ห้องให้โซนซักล้างเหลือแค่สี่ตารางเมตรแล้วเป็นห้องครัวสิบหกตารางเมตรก็ได้แต่ว่าเราก็จะมีเรื่องของส่วนต่างอย่างเช่นงานก่อผนังเนี่ยปกติสิบสองตารางเมตรอ่ะก็ก่อผนังสามด้านก็ประมาณอยู่ที่ความยาวรวมสิบเมตรใช่ไหมถ้าคุณจะเพิ่มอีกสองเมตรเนี่ยความยาวของการก่อผนังเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาสองเมตรเราคิดแค่ส่วนต่างแค่สองเมตรตรงนั้นถ้าใครมีงบประมาณที่จำกัดนะประมาณ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณได้ห้องครัวแน่นอนห้องครัวแบบใช้งานได้นะครับแล้วก็ใครที่กำลังกังวลอยู่นะเรื่องของเสาเข็มหกเหลี่ยมนะไม่ใช่ว่าต่อเติมไม่ได้นะต่อเติมได้แต่ว่าเรื่องของการทรุดตัวหรือยุบตัวเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดกว่าเรื่องของงานเสาเข็มไม้กระพายเท่านั้นเองแต่ที่สำคัญเลยนะถ้าคุณจะต่อเติมบนงานฐานรากที่เป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมอ่ะสิ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องของการตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านแบบนี้ฝั่งนี้มีการตั้งเสาถูกไหมจริงๆฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะครับเพราะเราต้องตั้งเสาค้ำโครงหลังคาอยู่แล้วแต่ว่าฝั่งนี้มันจะเป็นแนวที่เราก่อผนังแล้วมันก็ปิดตัวเรื่องของเสาไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็นี่ครับสำคัญมากๆนะนี่ก็มีเหมือนกันนะตรงนี้เพราะว่าเป็นงานประตูต้องมีตัวเสาเอ็นแล้วก็มีทับหลังตรงนี้ก็จะมีเรื่องของเสาหนึ่งจุดตรงนี้มีเสาหนึ่งจุดนะเพราะฉะนั้นหลังนี้คือตั้งเสาตามระยะทุกจุดเลยครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะในงานห้องครัวเนี่ยเห็นไหมเสาฝั่งตัวบ้านก็มีตรงนู้นตรงประตูเนี่ยก็มีอีกคู่หนึ่งเหมือนกันที่จริงตรงนี้มาทางนี้ก็มีอีกคู่หนึ่งเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็เนี่ยสำคัญเลยนะถ้าใครต่อเติมบนงานฐานรากเสาเข็มหกเหลี่ยมนะตั้งเสาแยกส่วนตัวบ้านน่ะดีที่สุดเพราะเวลาทรุดตัวมันจะทรุดลงบนโครงของมันมันจะไม่ได้แบบไปดึงตัวบ้านออกมาอะไรประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นก็แน่นอนครับว่าถ้าใครมีงบประมาณที่จำกัดนะคุณสามารถกำเงินมานะบนพื้นที่ยี่สิบตารางเมตรอ่ะคุณจะได้ห้องครัวโซนซักล้างรูปแบบประมาณนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ส่วนต่อไปเรื่องของงานห้องครัวขอย้อนกลับไปหน่อยนึงนะครับ ลืมบอกในแพ็กเกจเราเนี่ยประตูเนี่ยจะมีให้ทั้งหมดสองชุดนะก็คือชุดนี้หนึ่งชุดแล้วก็ชุดนู้นหนึ่งชุดโดยสามารถเลือกสีได้นะไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำอะไรก็แล้วแต่แต่ตรงนี้ที่เราใส่สีขาวเพราะว่าของเดิมเขาเป็นสีขาวนะก็จะให้มันล้อกันไปนะครับหรือถ้าใครอยากได้สีดำไม่อยากให้สีเหมือนสีขาวของเดิมก็สามารถบอกได้มีปัญหานะครับแล้วก็เรื่องของงานห้องครัวเนี่ยฐานรากเช่นกันก็คืออย่างที่ผมบอกไปเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมแล้วก็ทำ footing บางหน้างานก็ถ้าทำคานไม่ได้ก็จะเป็นเหล็กพื้นสองชั้นแทนแต่ถ้าทำคานได้ก็ทำคานให้อยู่ที่ว่าเรื่องของหน้างานนะมีอุปสรรคอะไรบ้างนะครับเรื่องของระบบน้ำดีน้ำทิ้งก็มีครบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นซิงค์ล้างจานหรือว่าใครจะมีเครื่องซักผ้าอยู่ในห้องตรงนี้ก็สามารถติดตั้งได้แต่ว่าเนี้ยลูกค้าไม่เอาเครื่องซักผ้าในห้องนี้ลูกค้าเอาเครื่องซักผ้าอยู่ข้างนอกนู้นมันก็เป็นเรื่องของราคาเหมาอยู่แล้วถ้าคุณอยากได้ตู้เย็นไว้ตรงไหนอยากได้เครื่องซักผ้าไว้ตรงไหนก็สามารถบอกได้เห็นไหมไม่จำกัดว่าพื้นที่เครื่องซักผ้าต้องอยู่ภายในพื้นที่บริเวณนั้น ขอให้บอกเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เรื่องของกระเบื้องเนี่ยเท่าที่คุณเห็นเนี่ยจะเป็นส่วนที่เราปูกระเบื้องให้ในแพ็กเกจอยู่แล้วถ้าสมมติเป็นกระเบื้องพื้นเนี่ยก็จะอยู่ในพื้นที่ ยี่สิบ ตารางเมตรเพราะแพ็กเกจเรา ยี่สิบ ตารางเมตรนะกระเบื้องพื้นกระเบื้องเคาน์เตอร์เนี่ยก็คือมีให้ครบทั้งหมดเลยตั้งแต่เริ่มต้นเคาน์เตอร์คุณเนี่ยยาวไปจนสุดสามเมตรหกสิบเนี่ยกระเบื้องผนังเนี่ยก็จะปูให้ครบทั้งหมดเลยนะครับตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยเรามีกระเบื้องให้ทั้งหมดแต่ว่ากระเบื้องที่เราให้ทั้งหมดเนี่ยคือให้กล่องละสองร้อยบาทสมมติว่าคุณไปเจอกระเบื้องกล่องหนึ่งสองร้อยสิบบาทเนี่ยคุณก็ออกส่วนต่างสิบบาทไปอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าถ้าคุณโชคดีเจอกระเบื้องพื้นที่ราคาไม่ถึงสองร้อยหรือสองร้อยพอดีเป๊ะก็เราก็ออกให้ทั้งหมดเลยคุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าคุณอยากต่อเติมงานห้องครัวโซนซักล้างในแพ็กเกจของเรานะผมบอกเลยว่าคุณอ่ะไปซื้อแค่เรื่องของเตาหรือเรื่องของ hood เท่านั้นเองคุณก็สามารถใช้งานได้เลยซิงค์ล้างจานเราก็มีให้นะแต่ว่าซิงค์ล้างจานตรงนี้เป็นสิ่งที่ลูกค้าเขาซื้อมาเองนะครับแล้วก็ refund ของเราออกอ๋อแล้วก็ข้อดีของทางบริษัทเราอีกอย่างหนึ่งครับก็คือถ้าคุณนะครับไม่ชอบส่วนไหนของทางบริษัทที่บริษัทมีให้อะสามารถ refund ออกเราก็จะหักลบเป็นเงินให้อะไรประมาณนี้หรือว่าถ้าคุณอยากจะทดแทนเป็นส่วนอื่นก็สามารถแจ้งได้นะครับในราคาเท่ากันเนี่ยเราทำให้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคเรื่องของหน้าบานเนี่ยเราก็มีให้เหมือนกันนะโดยเฉพาะหน้าบานที่อยู่หน้างานนี่เห็นไหมเป็นหน้าบานที่เรามีให้ในแพ็กเกจเลยนะถ้าใครไม่ได้ซีเรียสมากครับชอบความเรียบๆสีขาวสบายๆก็สามารถใช้แบบนี้ก็ได้แต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีอื่นแต่เป็นรูปแบบลายประมาณนี้นะก็สามารถบอกได้เหมือนกันถ้าราคาเท่ากันนะก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับเรื่องของเคาน์เตอร์ก็อย่างที่บอกไปครับมีความยาวให้สามเมตรหกสิบเรื่องของปลั๊กไฟเนี่ยว่าปลั๊กไฟเนี่ยหลักๆจะมีให้ทั้งหมดสามจุดจุดแรกเลยที่ต้องใช้เนี่ยก็คือในจุดของตัวฮูดดูดควันต้องมีของมันอยู่แล้วนะครับอีกจุดหนึ่งเลยก็คือเหนือเคาน์เตอร์ตรงนี้จะเป็นเรื่องของพวกหม้อหุงข้าวแล้วก็ไมโครเวฟแล้วก็จุดสุดท้ายเนี่ยที่เราใช้ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของจุดตู้เย็นนะครับตรงนี้ก็สามารถตั้งตู้เย็นสองตู้ก็ได้หรือคุณจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่หรือจะเพิ่มอีกจุดหนึ่งก็ได้เผื่อใครเครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะอย่างเงี้ยก็สามารถบอกได้เหมือนกันนะครับแล้วก็หลังนี้ความพิเศษเนี่ยคุณอาจจะเห็นแล้ว คือปกติทั่วไปเนี่ยเราจะมีเรื่องของการติดตั้งเตาแก๊สเนี่ยแค่จุดเดียวถูกไหมเป็นเตาแก๊สตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการดูดควันตามปกติแต่ว่าหลังนี้ครับมีเตาแก๊สแล้วนะครับลูกค้าต้องการติดตั้งเรื่องของเตาไฟฟ้าเพิ่มด้วยตอนนี้แล้วก็มีบริการติดตั้งให้นะครับแต่ว่าเรื่องของการเชื่อมต่อสายไฟก็จะมีการซ่อนอยู่ใต้นี้อีกทีหนึ่งเพราะว่าเรื่องของสายไฟเนี่ยจะใช้ไม่เท่ากันนะครับก็อย่างที่บอกไปมีครบทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครนะครับอยากต่อเติมแพ็กเกจของเราโดยที่มีงบประมาณที่จำกัดนะก็สามารถทำเหมือนหลังนี้ได้เลยเพราะว่าหลังนี้อาจจะมีพื้นที่ที่มากกว่าในแพ็กเกจก็เลยมีส่วนต่างที่ต้องเพิ่มขึ้นมาแต่ถ้าใครนะครับมีพื้นที่ ยี่สิบ ตารางเมตรเท่าแพ็กเกจของเราอ่ะคุณแทบจะไม่ต้องเสียเลยเสียแค่เรื่องของส่วนต่างกระเบื้องที่ช่วยๆนะเสียแค่เรื่องส่วนต่างของกระเบื้องเสียเรื่องของเตาเสียเรื่องของตัวฮูดเท่านั้นเองเนี่ยคุณเสียเพิ่มแค่นี้ก็คือคุณสามารถใช้ได้เลยแต่ว่าคุณก็ต้องติดตามไว้เลยนะเพราะว่าบางทีบริษัทอ่ะมีโปรโมชั่นออกมาให้ถ้าคุณเซ็นสัญญาต่อเติมภายในนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็จะแถมเรื่องของ budget หนึ่งหมื่น บาทให้คุณซื้อเตาหรือซื้อ hood ก็ได้หรือถ้าคุณไปเจอเซ็ต hood เซ็ตเตาไม่เกินหมื่นนะทางบริษัทเราก็ซื้อให้เลยอะไรประมาณนี้หรือว่าคุณไปเจอที่แบบ อ่า hood กับเตารวมแล้วประมาณ หมื่นห้าพัน คุณก็สามารถมาบอกเราได้ เราก็จะออกเงินให้ หมื่น แล้วคุณก็ออกเพิ่มอีก ห้าพัน อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็แพ็กเกจดีๆ โปรโมชั่นดีๆ เรามีเยอะมากมาย ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนแต่ว่าอาจจะดูอะไรได้ไม่เยอะแหละเพราะว่าตอนนี้ช่างชุดอื่นน่ะเขามาก่อปิดไปแล้วเดี๋ยวให้ดูแง้มๆนิดนึงแล้วกันนะนี่จะเป็นส่วนตรงนี้นะก็คือตรงนี้จะเป็นส่วนที่เรานะครับมีการปรับพื้นเทพื้นลงเสาเข็มให้หมดเลยนะแล้วก็ทำเรื่องของงานหลังคาไว้ให้ตรงนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาครับถ้าคุณจะเอาช่างอื่นมาทำต่อหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่ซีเรียสก็สามารถทำตามที่คุณสบายใจได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็นี่ครับจะเป็นหน้างาน เดอะแพลนท์ไลท์ ติวานนท์รังสิตนะงานโซนซักล้างงานห้องครัวงานห้องอเนกประสงค์แล้วก็งานลานอเนกประสงค์ข้างบ้านตรงนู้นที่เขามีช่างนอกกำลังก่อผนังอยู่นะครับง่ายๆง่ายๆสบายๆครับถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ครับไปครับเดี๋ยวพาปิดคลิปกัน let's go สำหรับหน้างาน The Plant Life ติวานนท์รังสิตก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจต่อเติมครับสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่บริษัท DMT Construction and Building นะครับเรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างห้องอเนกประสงค์โฮมออฟฟิศกั้นห้องขยายห้องครับหรืองานอะไรก็ตามที่เป็นงานต่อเติมเราทำได้หมดเลยขอให้คุณติดต่อมาเท่านั้นเองเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างๆนะครับรายละเอียดเนี่ยสามารถ search ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับทุกแพลตฟอร์มก็จะมีรูปภาพหน้างานต่างๆของเราทั้งที่เสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จนะครับเผื่อหน้างานเนี่ยนะครับตรงกับหมู่บ้านคุณพอดีคุณได้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้สำหรับวันนี้ก็ลาไปด้วยภาพพื้นหลังห้องครัวสวยๆแบบนี้นะผมบอกเลยนะสวยๆแบบนี้นะครับต่อเติมจัดเต็มแบบนี้ทำบนงานเสาเข็มหกเหลี่ยมครับเพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังกังวลอยู่ครับเรื่องงานเสาเข็มหกเหลี่ยมอ่ะไม่ใช่ปัญหาครับสามารถทำได้แต่ว่าต้องยอมรับข้อความเสี่ยงของมันให้ได้เท่านั้นเองถ้าใครอยากเติมแบบประหยัดงบนะก็สามารถใช้เสาเข็มหกเหลี่ยมก็ได้แต่ว่าก็ต้องยอมรับในเรื่องของการทรุดตัวยุบตัวด้วยครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ let's go.